Theycallmemeaow.
ช่วง แฟนอาร์ต โอ้โห หายไปตั้งนานแล้วนะครับ ช่วง fan art เนี่ย วันนี้พี่กลับมาแล้วพร้อมกับรูปวาดสวยๆของน้องๆ และพี่ๆเพื่อนๆ ที่ส่งเข้ามาในเพจเขาเรียกผมว่าแมวนะครับ เริ่มต้นจากคุณแอลินนะครับ โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเขาวาดน้องฟูนะครับ ไม่ใช่คำว่าน้องนะ ใช้คำว่าน้อนฟู วาดผู้ชายไม่เป็นนะครับ แต่ว่าวาดน้องกังฟูเป็นผู้หญิง ซึ่งพี่ว่าสวยน่ารักนะครับผมใช้สีพาสเทลนะครับ เออ ว่าแต่แขนฟูหายไปไหนอ่ะภาพที่สองนะครับ มาจากน้องออกัสนะครับผมเขาวาดพี่เส้าหลินแล้วก็น้องมีบุญ แล้วก็มีแท่งเออแท่งอะไรตรงข้างหลังพี่อะครับ ใช่อ๋อไม่ใช่แท่ง แต่ว่าเป็นดอกกุหลาบครับ โอ้โห พี่เอาดอกกุหลาบให้น้องมีบุญนั่นเอง ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่ทำไมพี่ถึงมีเลือดกำเดาไหลที่จมูกล่ะ พี่ไม่ได้หื่นกามนะ ภาพต่อมามาจากน้องบูมนะครับ โอ้โห อันนี้ใช้เทคนิคดินสอสีใช่ไหมครับ แล้วก็มีภาพปูที่นอนสีชมพูด้วย ซึ่งไม่เกี่ยวนะครับ เรามาโฟกัสที่ภาพดีกว่านะ โอ้โห อันนี้วาดใครเอ่ย วาดพี่หรือเปล่า หรือว่าน้องกังฟู แต่ว่าพี่ว่าเหมือนเออลูฟี่หรือเปล่าจากเรื่องวันพีซน่ะ ภาพต่อมาจากคุณบีทีนะครับ โอ้โห อันนี้มีพี่เป๋าเป้ย แล้วก็มีกังฟูนะครับ แล้วก็เขียนว่า Undertale นะ โอ้ยการ์ตูน Undertale หรือเปล่านะ พี่ว่าหลายๆคนคงชื่นชอบนะครับ ภาพต่อมาคุณจิ๊ปปี้นะครับ โอ้โห อันนี้คือวาดน้องหยงชุนนะครับ โดยใช้เทคนิคสีน้ำซึ่งสมจริงและก็เหมือนจริงมากๆเลยนะ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ซึ่งคุณจิ๊ปปี้จิ๊บเนี่ยเขามี Facebook นะครับ เขาวาดแมวเยอะไปหมดเลยนะครับ เขาวาดแมวสวยมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบผลงานของคุณจิ๊ปปี้จิ๊บนะครับ ก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชม และก็ให้กำลังใจให้กับคุณจิ๊ปปี้จิ๊บที่ Facebook จิ๊ปปี้จิ๊บได้นะครับผม โอ้โห ในนั้นน่ะมีรูปวาดสีน้ำของแมวหลากหลายเพศ แล้วก็แมวหลากหลายตัว ซึ่งสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ภาพต่อมา โอ้โห คุณจิ๊ปปี้จิ๊บอีกแล้วนะครับ อันนี้วาดพี่เองนะ โอ้โห สวย โอ้โหทำไมเหมือนจริงขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งน่ารักนะครับ โอ้โห เหมือนมากๆเลยนะ พี่ว่าพี่จะบอกตากล้องให้ไปเรียนกับคุณจิ๊ปปี้จิ๊บเพื่อวาดรูปพี่อีกแล้วนะ โอ้โหวันนี้มันสวยจริงๆนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ ภาพต่อมาคุณกุ้งนะครับผม โอ้โห วาดพี่เส้าหลินอยู่บนพรมแดง น่าจะเดินอยู่บนฮอลลีวูดหรือเปล่านั้น แล้วก็มีแฟนคลับทำรูปหัวใจ ต่อมามีกังฟู โอ้โห อยู่ในสุสานหรือเปล่านะ มีผีบุ๋ยๆด้วยนะ โอ้โห เหมาะกับกังฟูจริงๆนะ ส่วนพี่ก็เหมาะกับการเป็นดาราจริงๆเลยนะ โอ้โห แตกต่างกันสุดขั้วเลยอะภาพต่อมาคุณปักธลพรนะครับผม โอ้โห มีคนวาดด้วยนะ แล้วก็วาดพี่กำลังโอเออเอออุ้มกังฟูอยู่เหรอ ไม่จริงนะ กังฟูเป็นผู้หญิงอีกแล้ว ส่วนคนวาดก็เป็นเออองค์หญิงหรือเปล่านะ ผมฟ้าเชียวนะครับ ขอบคุณครับ ภาพต่อมาคุณละลินรัตน์นะครับ ผมวาดเออเศร้าต้องมีแฟนก่อนฟู แล้วก็ฟูอยากมีแฟนจัง โอ้โห แถมเลือดกำเดาไหลอีกแล้วหรือว่าเป็นรูปของเออหน้าเขินหรือเปล่านะที่จะมีแบบแดงๆอยู่ตรงหน้าแต่พี่มองยังไงก็เหมือนเลือดกำเดานะครับผมโอ้โหทั้งคู่กำลังจินตนาการถึงการมีแฟนเป็นตัวเป็นตนของตัวเองนะครับแล้วข้างล่างก็มีเออน้องซันไช่แล้วก็หยงชุนครบแก๊งเลยนะครับขาดเส้าจูหรือเปล่านะภาพต่อมาคุณโรบินนะครับ TheycallmeMeaow อันนี้มาเป็นครอบครัวเลยนะครับถ้าเกิดให้พี่เดานะก็จะมีหยงชุนมีพี่แล้วก็มีกังฟูแล้วก็มีเอ่อน่าจะเป็นซันไช่หรือเปล่านะส่วนเอ่ออ๋อพี่รู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่มีหยงชุนมีพี่แล้วก็มีกังฟูแล้วก็มีเส้าจูเออเส้าจูแล้วก็มีน้องซันไช่ครบแก๊งเลยนะครับขอบพระคุณมากเลยภาพต่อมาจากคุณสวีทนะครับผมมีพี่เศร้าแล้วก็มีน้องกังฟูซึ่งหูนี่ใหญ่มากๆเลยนะน่ารักตอนแรกพี่ก็นึกว่าปากฉลามหรือเปล่านะแต่ว่าสไตล์ใครก็สไตล์มันนะครับเขาบอกว่าโคลิคนวาดขออภัยในความวาดหางไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากเลยนะภาพต่อมาจากคุณทวีศักดิ์นะครับผมเออน้องซันไช่หน้าตาไร้อารมณ์มากแต่ว่าทรงผมแล้วก็สีหน้าเนี่ยพี่ว่าเขาวาดได้เหมือนแบบเออจินตนาการถึงน้องซันไช่ที่แบบว่าสายตาพิฆาตแล้วก็นิ่งๆไม่ค่อยยิ้มนะครับผมพี่ว่าเขาสื่ออารมณ์มาได้ดีมากๆเลยนะภาพต่อมาจากคุณต่อนะครับวาดน้องกังฟูแล้วก็พี่เศร้าเออพี่เศร้าทำไมหลายๆคนชอบเขียนว่าพี่เศร้าอย่างเงี้ยพี่ไม่อยากเศร้านะพี่ไม่อยากเศร้าให้เขียนว่าพี่เศร้าสอเสือได้ไหมอ่ะแล้วพี่ก็ตัวเล็กก็จึงเหน่งกังฟูเป็นผู้หญิงอีกแล้วอ่ะภาพต่อมาจากคุณแม่ที่แสนดีอันนี้เทคนิคสีไม้ในกระดาษการบ้านของคุณครูอีกหรือเปล่าเนี่ยระวังคุณครูจะตีเอานะครับเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะกังฟูฮะเส้าหลินนะครับกังฟูสะยาก สะยากกีบโอ้โหพี่อ่านยากจริงๆนะขอโทษนะแล้วก็มีเส้าจูแล้วก็มีเออเด็กหญิงเหมยพองวันดีปสามทับสองขอบคุณมากเลยครับภาพต่อมาจากคุณต้นว่านเอ๋อนะครับผมโอ้โหอันนี้เหมือนปกการ์ตูนเลยนะครับผมมีพี่เส้าหลินแล้วก็มีกังฟูที่เป็นผู้หญิงต่างคนต่างแบบเหมือนกำลังจะออกผจญภัยในป่าซากุระนะครับผมซึ่งองค์ประกอบพี่ว่าใช้ได้เลยนะองค์ประกอบเหมือนหน้าปกการ์ตูนเลยอะภาพต่อมาจากคุณทัพพานะครับผมโอ้โหเส้าจูตัวเล็กกระจิ๋วดิวแถมมีมือโอ้โหนี่มันมือจริงนี่ครับอันนี้ใช้เทคนิคตัดต่อหรือเปล่านะเขาไม่ได้วาดนะส่วนอันที่วาดก็คือน่าจะเป็นตัวนะในส่วนของตัวแล้วก็มีหน้าตาที่แบบว่ามีเอ่อลมบอดจอยที่มันมีมือเหมือนคนหรือเปล่าพี่ไม่เข้าใจนะบอกว่าขอตังค์หน่อยกังฟูเออช่วงนี้พี่จนนะตะกล้องก็กินแต่มาม่าพี่อดกินขนมอดกินอาหารแมวพี่ขอตังค์หน่อยดูมือพี่สิมือพี่กลายเป็นคนแล้วเห็นไหมภาพต่อมาคุณทิพกุลนะครับผมโอ้อันนี้ก็เทคนิคสีไม้บนกระดาษการบ้านของอาจารย์อีกแล้วนะวาดไม่ค่อยสวยงับ เอฟ ซี กังฟู ขอบคุณมากเลยนะครับในภาพก็จะมีกังฟูร่างแมวแล้วก็กังฟูร่างผู้หญิงอีกแล้วนะครับขอบคุณมากเลยภาพต่อมานักรบมารผู้ที่ไม่เคยเกรงกลัวในโลกแห่งความเป็นจริงเขาเรียกผมว่าแมวอันนี้นะครับผมก็มีรุ่นพี่เส้าหลินโอ้โหหล่อเชียวนะแล้วก็มีเขาเรียกผมว่าหมาป่าเท่เออแล้วก็มีกังฟูโผล่หน้าออกมาคุณหมาป่าเท่ก็ชื่อว่ามิซูโกะจังคือคนวาดนั่นเองครับแถมด้านหลังก็มีตากล้องซึ่งหัวเป็นกล้องอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะตากล้องไม่ต้องมีตัวตนก็ได้
ว้าเฮ้อ
ภาพต่อมาคุณบุญต้อมนะครับผมโอ้อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะเดี๋ยวนะอันนี้พี่คิดว่าเขาวาดจากโทรศัพท์หรือว่า iPad แล้วก็เอาขึ้นจอทีวีใหญ่ๆแล้วก็ถ่ายมาอีกทีหรือเปล่านะครับผมอันนี้มีพี่มีกังฟูมีหยงชุนมีซันไช่แล้วก็มีเส้าจูนะครับผมเขาเรียกว่ามินิมอลนะโหน่ารักมากเลยภาพต่อมาคุณพัทรภานะครับผมเอาวันนี้คือเส้าจูเวอร์ชันผู้หญิงนะครับผมแถมผมหน้าม้าสีดำน่ารักมากๆเลยนะเส้าจูเป็นเวอร์ชันผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยเส้าจูเขียนผิดขออภัยค่ะไม่ผิดนะครับเขียนถูกแล้วเส้าจูเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็มีเวอร์ชันตุ๊กตาข้างล่างด้วยนะพี่ว่ามันเหมือนก้อนเออ ก้อนอะไรอ่ะพี่ไม่อยากพูดเลยอ่ะภาพต่อมาคุณวัชรีนะครับผมโอ้อันนี้น่าจะเป็นพี่หรือเปล่านะพี่หรือว่าหยงชุนนะสีเทาคล้ายๆกับหยงชุนเลยนะแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นพี่ละกันนะพี่ขอเข้าข้างตัวเองพี่กำลังวิ่งอยู่หูวิ่งแหลกวิ่งไปกินขนมแมวเลียหรือเปล่านะแถมขาหลังพี่ถึงหูหน้าเลยนะโอ้โหวิ่งเร็วมากๆเลยอ่ะภาพต่อมาคุณสมบัตินะครับบอกว่า
มารับเด็กดื้อลิง
กังกลับบ้านโอ้โหพี่เป็นผู้ปกครองของกังฟูนั่นเองนะเวลาเลิกเรียนเนี่ยพี่ก็จะรับกังฟูทุกๆบ่ายสามโมงของทุกๆวันนะพี่จะมารับเด็กดื้อที่ชื่อกังฟูกลับบ้านเดี๋ยวนี้อย่าทะเลทลายเด็ดขาดล่ะภาพต่อมาคุณสุวิชาดานะครับโอ้โหนี่คือแฟนอาร์ตแคทคูล่านั่นเองดูซิว่ามีใครบ้างมีน้องซันไช่ยงชุนเส้าจูกังฟูคนวาดภาพรุ่นนี้ชื่ออากาเนกะนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยอะแล้วก็มีพี่เส้าหลินมีป้าตำลึงแล้วก็มีลูซี่นะครับผมโอ้โหครบแคทคูล่าจริงๆเลยนะเรื่องนี้ขอบคุณมากเลยนะเท่มากๆเลยองค์ประกอบสวยพี่ขอชื่นชมภาพต่อมาคุณหยอกเพชรนะครับผมโอ้โหอันนี้บอกว่าบาดแผลจากการโดนข่วนแล้วก็มีกล้องโอ้ทำไมถึงมีกล้องอะทำไมถึงไม่เอายามาทาล่ะครับผมเขาบอกว่ามีบาดแผลจากการโดนข่วนนะสงสัยจะโดนข่วนแล้วเพราะความดื้อไม่ยอมเชื่อฟังแมวนั่นเองนะครับผมแถมด้านขวานั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มกังฟูอยู่นั่นเองนะครับพี่เดาว่ากังฟูเอ่อถูกใครอุ้มอยู่นะพี่เป่าเป้ยหรือเปล่านะอ่าก็หมดแล้วนะครับสำหรับแฟนอาร์ตของเดือนมีนาคมที่พี่รวบรวมมาสำหรับคนที่สนใจในการส่งผลงานแฟนอาร์ตสามารถส่งมาได้ที่เพจเค้าเรียกผมว่าแมวโดยวิธีการดังนี้และที่สำคัญห้ามส่งทางข้อความเด็ดขาดนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเข้าไปดูข้อความสักเท่าไหร่แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าสำหรับเดือนเมษายนนั้นจะมีผลงานของใครบ้างติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ